ผู้มักสันโดษเนาะค่ะ มักไผมักมันเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ แบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่านิดนึงเนาะค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ เห็นเต็นท์ลิบๆอยู่พุ้นบ่ค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ แล้วแต่ครอบครัวเพิ่นก็เอาเรือน้อยพาลูกออกมาเนาะค่ะ เล่นกิจกรรม เฮ็ดกิจกรรมที่เจ้าของชอบแบบนี้เนาะค่ะ นี่เพิ่นก็พายแคนู พาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลง อิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ รู้สึกว่าการสัญจรทางน้ำนี่รู้สึกว่าคึกคักเนาะพี่น้อง เพราะว่าอากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคน นี่เป็นภาพบรรยากาศของเกาะเนาะค่ะ ยายรัศมีตื่นแต่เช้าเลยได้รูปของน้องหงส์ที่สวยงามเนาะค่ะ เพิ่นยืนเล่นอยู่ชายหาดเนาะค่ะ ผู้คนผู้มักสันโดษเนาะค่ะ มักไผมักมันเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ เพิ่นก็บ่ทันบานเนาะค่ะ พอเพิ่นถืกแดดนี่ค่ะ บานเหลืองสวยงามเต็มเป็นทุ่งหญ้าสีเหลืองสวยงามเนาะค่ะ นี่ก็เป็นดอกหญ้าอีกชนิดผู้มักสันโดษเนาะค่ะ มักไผมักมันเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ เรือหม่องจอดเรือหม่องผูกเรือเต็มเนาะค่ะ ผู้ใดมาทีหลังก็ต้องจอดข้างนอกค่ะพี่น้อง นี่ ทิ้งสมอจอดแบบนี้เนาะค่ะ นิดนึงเนาะค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ เห็นเต็นท์ลิบๆอยู่พุ้นบ่ค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ แล้วแต่คนมาบาร์บีคิวเนาะพี่น้อง ก็อาจจะเป็นร้านอาหารล่ะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะเนาะค่ะ ที่ติดกับโตเมืองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็รู้แบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่า บรรยากาศธรรมชาติสวยงามค่ะ น้องเป็ดน้องหงส์เพิ่นก็อยู่นำเฮาได้ คนมาบาร์บีคิวเนาะพี่น้อง ก็อาจจะเป็นร้านอาหารล่ะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะเนาะค่ะ ที่ติดกับโตเมืองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็รู้แบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่า คนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายที่ซัพพอร์ตกันค่ะ เพิ่นก็บ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะ เพิ่นเลยยืนสบายใจเนาะค่ะ นี่ก็เป็นธงดอกหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง ที่ยายรัศมีถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ทันได้ถืกแดด เพิ่นก็บ่ทันบานเนาะค่ะ พอเพิ่นถืกแดดนี่ค่ะ บานเหลืองสวยงามเต็มเป็นทุ่งหญ้าสีเหลืองสวยงามเนาะค่ะ นี่ก็เป็นดอกหญ้าอีกชนิด นี่เป็นภาพบรรยากาศของเกาะเนาะค่ะยายรัศมีตื่นแต่เช้าเลยได้รูปของน้องหงส์ที่สวยงามเนาะค่ะเพิ่นยืนเล่นอยู่ชายหาดเนาะค่ะ ผู้คนก็บ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะเพิ่นเลยยืนสบายใจเนาะค่ะ นี่ก็เป็นธงดอกหญ้าเด้อค่ะพี่น้องที่ยายรัศมีถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ทันได้ถูกแดดนิดนึงเนาะค่ะก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเห็นเต็นท์ลิบๆอยู่พุ่นบ่ค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ แล้วแต่คนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะขอบคุณมากมายที่ support กันค่ะรู้สึกว่าการสัญจรทางน้ำนี่รู้สึกว่าคึกคักเนาะพี่น้องเพราะว่าอากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องค่ะจังไดก็ขอบคุณทุกคน เรือหม่องจอดเรือหม่องผูกเรือเต็มเนาะค่ะ ผู้ใดมาที่หลังก็ต้องจอดข้างนอกค่ะพี่น้องนี่ทิ้งสมอจอดแบบนี้เนาะค่ะพาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะแบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่ารู้สึกว่าการสัญจรทางน้ำนี่รู้สึกว่าคึกคักเนาะพี่น้องเพราะว่าอากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องค่ะจังไดก็ขอบคุณทุกคนพาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ทันบานเนาะค่ะ พอเพิ่นถูกแดดนี่ค่ะบานเหลืองสวยงามเต็มเป็นทุ่งหญ้าสีเหลืองสวยงามเนาะค่ะ นี่ก็เป็นดอกหญ้าอีกชนิดแบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่า เรือหม่องจอดเรือหม่องผูกเรือเต็มเนาะค่ะ ผู้ใดมาที่หลังก็ต้องจอดข้างนอกค่ะพี่น้องนี่ทิ้งสมอจอดแบบนี้เนาะค่ะแบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะเพิ่นเลยยืนสบายใจเนาะค่ะ นี่ก็เป็นธงดอกหญ้าเด้อค่ะพี่น้องที่ยายรัศมีถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ทันได้ถูกแดดแบบว่าสบายใจบ่ย้านอิหยังเลยเนาะค่ะ สำหรับเรือนี่ก็เป็นเรือที่เคยรับเคยส่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิมีแบบว่า คนมาบาร์บีคิวเนาะพี่น้องก็อาจจะเป็นร้านอาหารล่ะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะเนาะค่ะที่ติดกับโตเมืองเนาะค่ะมื้อนี้ก็รู้ เรือหม่องจอดเรือหม่องผูกเรือเต็มเนาะค่ะ ผู้ใดมาที่หลังก็ต้องจอดข้างนอกค่ะพี่น้องนี่ทิ้งสมอจอดแบบนี้เนาะค่ะผู้มักสันโดษเนาะค่ะมักไผมักมันเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ นิดนึงเนาะค่ะก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ เห็นเต็นท์ลิบๆอยู่พุ่นบ่ค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ แล้วแต่คนมาบาร์บีคิวเนาะพี่น้องก็อาจจะเป็นร้านอาหารล่ะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะเนาะค่ะที่ติดกับโตเมืองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็รู้นิดนึงเนาะค่ะก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ เห็นเต็นท์ลิบๆอยู่พุ่นบ่ค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ แล้วแต่เพราะว่ามาทีหลังมันบ่มีหม่องจอดค่ะ เพราะว่าอากาศดี มื้อนี้คนเอาเรือออกหลายค่ะบ่ว่าเป็นเรือน้อยเรือใหญ่เนาะค่ะ บางคนพาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ เรือหม่องจอดเรือหม่องผูกเรือเต็มเนาะค่ะ ผู้ใดมาทีหลังก็ต้องจอดข้างนอกค่ะพี่น้องนี่ทิ้งสมอจอดแบบนี้เนาะค่ะ นิดนึงเนาะค่ะก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ เห็นเต็นท์ลิบๆอยู่พุ่นบ่ค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ แล้วแต่คนก็บ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะ เพิ่นเลยยืนสบายใจเนาะค่ะ นี่ก็เป็นธงดอกหญ้าเด้อค่ะพี่น้องที่ยายรัศมีถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ทันได้ถืกแดดพาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ พาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของเกาะเนาะค่ะยายรัศมีตื่นแต่เช้าเลยได้รูปของน้องหงส์ที่สวยงามเนาะค่ะเพิ่นยืนเล่นอยู่ชายหาดเนาะค่ะ ผู้คนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายที่ support กันค่ะ เรือหม่องจอดเรือหม่องผูกเรือเต็มเนาะค่ะ ผู้ใดมาทีหลังก็ต้องจอดข้างนอกค่ะพี่น้องนี่ทิ้งสมอจอดแบบนี้เนาะค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของเกาะเนาะค่ะยายรัศมีตื่นแต่เช้าเลยได้รูปของน้องหงส์ที่สวยงามเนาะค่ะเพิ่นยืนเล่นอยู่ชายหาดเนาะค่ะ ผู้คนเรือหม่องจอดเรือหม่องผูกเรือเต็มเนาะค่ะ ผู้ใดมาทีหลังก็ต้องจอดข้างนอกค่ะพี่น้องนี่ทิ้งสมอจอดแบบนี้เนาะค่ะพาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ เพราะว่ามาทีหลังมันบ่มีหม่องจอดค่ะ เพราะว่าอากาศดี มื้อนี้คนเอาเรือออกหลายค่ะบ่ว่าเป็นเรือน้อยเรือใหญ่เนาะค่ะ บางคนคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายที่ support กันค่ะ พาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มากางเต็นท์นอนก็มีค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของเกาะเนาะค่ะยายรัศมีตื่นแต่เช้าเลยได้รูปของน้องหงส์ที่สวยงามเนาะค่ะเพิ่นยืนเล่นอยู่ชายหาดเนาะค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของเกาะเนาะค่ะยายรัศมีตื่นแต่เช้าเลยได้รูปของน้องหงส์ที่สวยงามเนาะค่ะเพิ่นยืนเล่นอยู่ชายหาดเนาะค่ะ ผู้เพิ่นก็บ่ทันบานเนาะค่ะ พอเพิ่นถึกแดดนี่ค่ะ บานเหลืองสวยงามเต็มเป็นทุ่งหญ้าสีเหลืองสวยงามเนาะค่ะ นี่ก็เป็นดอกหญ้าอีกชนิด คนมาบาร์บีคิวเนาะพี่น้องก็อาจจะเป็นร้านอาหารล่ะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะเนาะค่ะที่ติดกับโตเมืองเนาะค่ะมื้อนี้ก็ลูกครอบครัวเพิ่นก็เอาเรือน้อยพาลูกออกมาเนาะค่ะ เล่นกิจกรรมเฮ็ดกิจกรรมที่เจ้าของชอบแบบนี้เนาะค่ะ นี่เพิ่นก็พายแคนู พาลูกพาเต้ามาปิกนิก มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงอิหยังประมาณนี้ก็มีเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มา